ตามคนตามงานตามการปฏิบัติงานราชการและการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีความสุขมารับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมในรอบเดือนเมษายนที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชสักการะทรงอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ณเจดีย์สถานในจังหวัดสระบุรีโดยนายบัญชาชวลินผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการถวายเครื่องราชสักการะคลุมผ้ารอยพระพุทธบาทและสรงน้ำรอยพระพุทธบาทพระพุทธรูปถ้ำวิมานจักรีในศาลาพระที่นั่งเย็นและพระพุทธรูปประจำถ้ำปทุนเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีและรอยพระพุทธฉายที่วัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมเวทีณสถานปฏิบัติธรรมต้นบุญธรรมสถานอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีโดยมีนายบัญชาชวลินผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธี พลตำรวจโทสกลเขตจันทราประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 เชิญผ้าไตรสังฆทานพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์ณวัดบ้านลาดตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการบรรยายธรรมตามหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังพร้อมทั้งจัดเจริญพระพุทธมนต์และประกาศรัตนปริตรนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนร่วมพิธี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีหัวหน้าส่วนงานราชการพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีในพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาติไทยและประชาชนชาวไทยเนื่องในวันจักรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทีจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ที่ทรงมีต่อชาติไทยและประชาชนชาวไทยเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าตลอดจนเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารที่วัดมงคลชัยพัฒนาพระอารามหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี 29 เมษายน 2568 นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเชิญแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์มอบให้แก่ตัวแทนราชการนายอำเภอทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดสระบุรีและตัวแทนกลุ่มทอผ้าของจังหวัดสระบุรีเพื่อนำไปใช้เป็นต้นแบบให้ช่างทอผ้ากลุ่มทอผ้าและผู้ผลิตผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคได้นำลายผ้าพระราชทานไปพัฒนาต่อยอดตามอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนและยังเป็นการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโรงเรียนสถานสงเคราะห์เด็กสตรีและคนชราเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 ณ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรี และเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดชุมชนริมแม่น้ำคูคลองเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณ วัดห้วยทองหลางอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม นายดุรงค์ฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถานเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ 6 เมษายน ณ วัดท่าคร้อใต้ ตำบลท่าคร้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม โดยร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ศาสนสถาน ทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นที่บริเวณวัด นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดสระบุรีประจำปี 2568 โดยมีพระราชวชิระมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดมงคลชัยพัฒนาพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีซึ่งจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนได้มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดสระบุรีนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายบัญชาชวรินทร์ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมต้อนรับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 44 ในพื้นที่จาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาสตูลปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีโอกาสมาอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ในจังหวัดสระบุรี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมคณะกรรมการเดินทางมาในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามเยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์และนักเรียนนักศึกษาและให้กำลังใจซึ่งเยาวชนได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายบัญชาชวรินทร์พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสระบุรีร่วมให้การต้อนรับ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือกรณีการเกิดอุบัติเหตุทางถนนบนเส้นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินนครราชสีมาบริเวณบนถนนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6มีนายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีแขวงทางหลวงสระบุรีหน่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลทหารตำรวจพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสมาคมกู้ภัยและส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฝึกซ้อมแผนเตรียมพร้อมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา นายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีลงพื้นที่ตรวจสภาพความปลอดภัยและความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาที่บริเวณโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมาบริเวณด่านหินกองเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานและร่วมต้อนรับอธิบดีกรมทางหลวง กรรมการอำนวยการสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้มอบชุดชั้นในสตรีเพื่อนำไปบริจาคให้แก่สตรีกลุ่มเปราะบางและนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือสตรีที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมต่อไปโดยมีนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการรับมอบชุดชั้นในสตรีและมีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมรับมอบ นายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่ 2 ณ วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมบ้านครอบครัวผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุคนพิการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนนำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคไปมอบให้ด้วยพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
ฉันรู้สึก
สุดท้ายนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดสระบุรีประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณของผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ข้าราชการได้ตระหนักถึงเกียรติและศักดิ์ศรีและหน้าที่ของข้าราชการรวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติราชการต่อไปโดยข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดสระบุรีระดับประเทศได้แก่พลตำรวจตรีธรรมนูญชาววณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนางสาวอ้อยทิพย์ปานสะอาดนายอำเภอมวกเหล็กนางวิรุณรัตน์ภัทรกุลบดินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนณพลานพิบูลสงเคราะห์และนายวิรุธหนองงอกผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังม่วง
ใจ ภาคภูมิในเกียรติยศ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วย